สวัสดีครับผมเกษตรกรดีครับซึ่งวันนี้ครับผมได้รับพัสดุมานะครับ อ่าเผอิญว่าเมื่อคืนผมกลับมาช่วงดึกนะครับสินค้าตัวนี้มาส่งในวันที่ เจ็ดกันยายนครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันรับของช่วงเย็นครับมีพัสดุมาส่งแล้วข้างบ้านเป็นคนรับไปให้ซึ่งเขาก็จ่ายไปแทนผมก็คือเนี่ยฮะคุณพี่ลำไยจ่ายไปหกร้อยหกสิบเก้าบาท ซึ่งเมื่อคืนผมก็นอนไม่หลับครับมานั่งคิดว่าไอ้สินค้าที่ส่งมาเนี่ยคืออะไรเพราะนี่ว่าผมรับทุกอย่างจนหมดแล้วที่เหลือก็คือของอยู่ชิ้นหนึ่งที่สั่งมาราคาหกร้อยก็คืออ่าเป็นสินค้าตัวนี้ฮะ เป็นเครื่องตัดหญ้าครับ ผมสั่งมาสองตัว ซึ่ง เลยกำหนดแล้วอะไรก็แล้วจนขอไป cancel ก็โดนบล็อกครับก็คือเข้าไปส่งข้อความไม่ได้แล้วก็อ่านข้อความที่เขาตอบผมตัวนั้นไม่ได้ กับในส่วนหนึ่งก็คือผมก็ถามตลอดเวลาครับเพราะเนื่องจากว่าผมสั่งเมื่อวันที่สามสิงหาคมครับนี่ฮะตามข้อมูลที่มีการสนทนาครับ จากเพจนี้นะครับ อ่าจนวันที่สามสิงหาสิงหาคมผมก็สั่งมาสองตัว จากนั้นครับ ก็มีในส่วนของถามไปเรื่อยๆจนประมาณวันที่ อ่าแปดหรือวันที่เจ็ดเลยครับก็มีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์เข้ามาหาผมผมคิดว่าโทรมาถามว่าสินค้าถึงหรือยังที่ไหนได้ครับ มาขายสินค้าต่อก็คือ ให้ผมซื้อในส่วนของแว่นตากันแดดครับแต่สามารถปรับแสงได้โอเคผมก็บอกโอเคก็ถือว่ามีประโยชน์ในลักษณะคือการขับรถครับผมก็เลยสั่งแต่ในส่วนของสินค้าที่เป็นไอ้เจ้าที่ผมสั่งคือเครื่องตัดหญ้าครับมันนานมากครับนานจนผมทวงถามแล้วถามอีกตามข้อมูลที่ผมขึ้นข้างๆนะครับก็คือดูไปเรื่อยครับข้อมูลที่ผมถามอยู่ ซึ่ง ผมก็บอกทวงถามจนถึงสุดท้ายครับผมก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้าเกิดอาทิตย์นี้ไม่มาผมไม่รับสินค้าแล้วนะหรือไม่ถ้าเกิดส่งมาแล้วรับผมก็จะต้องพูดตามตรงในสิ่งที่ผม เจอพบเห็น ดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดีสินค้าดีไม่ดีเพราะผมต้องไปทดลองใช้นะครับถ้าไม่ดีผมก็ต้องพูดณวันนี้อย่างสินค้าเจ้านี้ผมก็บอกว่าสินค้าคุณเลทมากๆก็จนทวงถามว่าถ้าเกิดสินค้าคุณไม่มี ก็อย่าเพิ่งโพสต์ขาย ใช้เป็นการจอง ซึ่ง ก็ไม่มีคำตอบกลับมาซึ่งเขาก็ไปโพสต์ในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ผมก็เข้าไปพอดีไม่ว่าจะไปกลุ่มของไม้ด่างกลุ่มการเกษตรอะไรเงี้ยก็คือขึ้นมา ผมก็ไปแสดงความคิดเห็นให้รู้ว่าเออเนี่ยผมก็ตามของอยู่นะซึ่งณสินค้าตัวที่ผม ได้สั่งมาเป็นเครื่องตัดหญ้าสองตัวเนี่ยคือผมสั่งมาเพื่อจะตัดเข้าในนานะครับก็คือช่วงที่ผมเดือนที่แล้วมันมีต้นหญ้าขึ้นมาซึ่งชาวบ้านก็จะใช้เป็นเครื่องอ่าแบบดัดแปลงเองครับไว้ตัดข้าวดีดเขาเรียกข้าวดีดนะครับหรือไม่ก็ใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าครับในการซึ่งมันมีน้ำหนัก ผมก็เลยบอกเอางี้ผมสั่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูถ้าเกิดสินค้าตัวนี้ดีก็สามารถสั่งกับเจ้าของสินค้าตัวนี้ได้ ซึ่งผม บอกแล้วครับว่าผมจะเป็นตัวแทนในการแกะกล่องให้กับเพื่อนๆซึ่งอันไหนดีก็จะบอกว่าไม่ดีอันไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีให้เพื่อนๆเป็นคนพิจารณาเองและก็เลือกเองว่าควรจะสั่งสินค้าของเจ้านี้ไหมหรือสินค้าชนิดนี้ไหมประเภทนี้ไหมยี่ห้อนี้ไหมมันขึ้นก็อยู่กับเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไงผมจะเริ่มแกะดีกว่าครับ ก็ลุ้นเหมือนกันครับว่าจะเป็นอะไรเพราะเมื่อคืนได้มาก็ยังไม่รู้ครับ ก็เครียดอยู่เหมือนกันครับว่าเป็นอะไร ผมจะลองกรีดเลยนะครับ ข้างนอกผมฉีกเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องทำการฉีกข้างในครับ แกะมาครับ มันจะเป็นกล่องอยู่ข้างในครับ ผมก็ไม่รู้หน้าตาว่าเครื่องตัดหญ้าอะไรมันเล็กขนาดนี้ฮะ นะ อ๋ออันนี้เป็นแว่นครับ แพ็คมาโอเคผมไม่ซีเรียสดีกว่าครับผมต้องการดูสินค้าแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ จุดโฟกัสผมคือสินค้าครับว่าเป็นคุณภาพยังไงแค่นั้นเองครับ การแพ็ค ไม่ได้สำคัญตอนนี้ก็คือตัวสินค้าครับมันจะตรงปกหรือเปล่าครับเวลาใช้งานครับ กับนะตอนนี้ก็ มีปัญหาในเรื่องของการจัดส่งที่ช้านะครับ ก็จะมาดูในเรื่องของสินค้าครับ โอ้โหดึงปุ๊บหลุดปั๊บเลยครับ แหมเหมือนก็อยากออกมาใช้ครับดึงปุ๊บหลุดเลยครับ ไม้เซลฟี่หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ ผมคิดว่าเป็นไม้เซลฟี่ ลุ้นครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนครับ ก่อนผมดูเถอะว่ามีอะไรอีกไหม นี่นะครับ สินค้าที่แกะมาครับมีอยู่แค่นี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ น้ำยาฆ่าเชื้อก่อนครับ นี่นะครับผมสั่งมาผมก็เสี่ยงหน้าดูครับ โอ้โห แล้วจะตัดหญ้ายังไงครับเนี่ยสั้นแค่นี้ นี่นะครับก็เป็นตัวเครื่อง ตัวเครื่องเป็นพลาสติกครับ โอ้โห ดูแล้วกันครับ นี่ฮะ ผมดูก่อน อย่าบอกนะครับว่าไม่มีแบตเตอรี่ นะผมจะ อ่าผมอาจจะแกะแบบใช้อารมณ์หน่อยนะครับเพราะนึกว่าก็เริ่มมีนิดๆครับ เพราะเจอสินค้าแบบนี้เริ่มไม่ตรงปกครับ นี่ครับ มีคู่มือมาให้ แต่ไม่มีแบตแล้วจะใช้ยังไงครับอ่าแล้วครับตอนนี้ปัญหาแล้วครับ ไม่มีแบตครับ ไม่มีแบตแล้วจะใช้กันยังไงและข้อมูลก็ไม่ให้อะไรกันเลย นี่นะครับไม่มีแบตครับแล้วแบตเตอรี่ใช้แบบไหนก็ไม่รู้ นี่ครับสินค้าตัวนี้เริ่มหมกเม็ดแล้วครับ อ่ะ ผมมาเริ่มประกอบให้ดูดีกว่าครับอย่าไปซีเรียสเรื่องนี้เดี๋ยวจะให้เห็นว่าเป็นไง อ่าน่าจะประกอบนี้ครับใส่อย่างนี้ เอาแล้วครับตอนนี้ปัญหาเยอะมากครับ สินค้าตัวนี้ครับ สงสัย เพื่อนๆคงจะได้เจอสินค้าที่ไม่ตรงปกแล้วข้อสำคัญว่า จะเป็นสินค้าที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมแกะมาหรือเปล่าครับครั้งที่แล้วเจอก็คือในเรื่องของมอนเตล่าที่สั่งมานะครับ เน่าครับเอาของไม่ดีมา อันนี้ผมจะดูแว่น เพราะตอนนี้ผมเห็นแล้วว่าสินค้าตัวนี้มีปัญหาอะไร โอ้โหครับดูสิครับแว่น นี่ครับ ก็เป็นพลาสติกครับ กระจกกับพลาสติกครับ เรื่องรูปแบบพลาสติกไปแล้วครับ ก็เอาจริงๆนะครับ แว่นราคา ห้าสิบบาท ยังโอเคกว่านี้นะครับ ก็ยังไง ซื้อมาแล้วครับ ก็ไว้ตัดหญ้าครับ ผมบอกแล้วว่าผมจะพูดตรงๆไปตรงมาครับไม่อ้อมค้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับสินค้าที่ได้มาหนึ่งกล่องมีอะไรบ้างครับ หนึ่งกล่อง ได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นมอเตอร์มั้งครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ แบตเตอรี่ ไม่มีครับแล้วก็ไม่แจ้งด้วยว่าอ่าไอ้ตัวนี้มีแต่เครื่องไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีการแจ้งนะครับให้ทราบนะครับแล้วข้อสำคัญว่า ได้ตัวเครื่องได้ด้าม ได้ไอตัวกันอ่ากระเด็นนะครับ แต่ ไม่มีมีดครับ ไม่มีใบตัดครับแล้วจะตัดเอาอะไรตัดครับ นี่นะครับปัญหาสินค้าตัวนี้เจอแล้วครับอันนี้คือหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สอง เหมือนกันครับ นี่ฮะแกะให้ดูแบตเตอรี่ไม่มี ด้าม นี่ครับ ประมาณสักห้าสิบเซนใส่ปุ๊บก็อยู่ประมาณนี้ จะตัดอะไรได้ครับดูสิครับเนี่ยสั้นมากครับตัดเข้าดีดก็ไม่ได้ครับ แล้วค่อนข้างแบตเตอรี่ ก็ไม่มีให้ด้วยครับ แล้ว ใบตัดก็ไม่มีครับก็เนี่ยครับก็คือสินค้าที่ผมสั่งมานะครับก็ถือว่า เป็นการทดลองแทนเพื่อนๆครับอันไหนดีผมก็จะบอกว่าดีอันไหนไม่ดี ผมก็จะบอกว่าไม่ดี ซึ่งสินค้าตัวนี้ครับผมพูดได้เต็มที่นะครับว่า ไม่ผ่านครับ นี่ฮะไม่ผ่านเลยครับไม่มีอะไรเลย ซึ่งได้ของมาแล้วจะเอาอะไรไปตัดครับ คู่มืออะไรเนี่ย คู่มือเป็นภาษาอังกฤษครับ อ่าซึ่งภาษาอังกฤษแต่ไม่มีอะไรเลยที่จะบอกมา ใบมงใบมีดอะไรต่ออะไรไม่มีมาครับ มี cable tie มาแล้ว cable tie นี่คือให้มาอะไรเนี่ย อ๋อผมรู้แล้ว อ่ะ ผมไม่ว่าอย่างหนึ่งแล้วกัน cable tie เขาให้มา นี่ครับ ผมว่าน่าจะใช่นะครับอ่าใช่ครับ cable tie เอามาใส่ตัวนี้ครับ นี่ฮะ เอามาใส่ ในส่วนของตัวตัดหรือเปล่าผมเดี๋ยวก่อนผมเช็คก่อน เพราะผมเห็นหน้าตามันคล้ายๆ อ่ะเดี๋ยวผมทดลองให้เห็นเลยดีกว่าครับ ผมว่าน่าจะใช่นะครับเพราะเห็นเห็นรูปร่าง นี่ครับก็ลองใส่ cable tie ดูครับ นี่นะครับก็คือเป็น ใบตัดเขาครับ ดูนะครับ ก็เหมาะครับ นะฮะก็เหมาะนะครับ เหมาะไว้ให้ลูกหลานเล่นครับได้ครับก็คือถือว่าเป็นของเล่นให้ลูกหลานได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดจะมาใช้ในการจริงในการตัดหญ้า ก็คงไม่ผ่านครับ พอใส่ปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะผมใส่ครบเลยดีกว่า ได้ไหม ลองดูสิครับ ลองใส่ให้ครบครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับ ก็กลายเป็นของเล่นให้ ลูกหลานเล่นได้ครับ ไม่อันตรายครับ และไม่รุนแรงอันตรายขนาด นี่ครับก็ประกอบเสร็จปุ๊บ เนี่ยครับก็ถือว่า หลังจากที่แกะและประกอบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปเลยว่าครับว่าสินค้าที่ผมสั่งมาชิ้นนี้เครื่องตัดหญ้าครับ กับในส่วนของรูป ที่ผมสั่งมานะครับกับคลิปที่ผมเห็นครับก็คือส่วนนี้ครับ มันไม่ตรงปกกันครับ ไม่เหมือนกันครับ คุณภาพก็ไม่เหมือนครับ แบตเตอรี่ที่บอกสามารถชาร์จได้ชาร์จไม่ได้ครับ จะชาร์จได้ก็คือเอาแบต ที่มาอยู่ข้างในคือพูดง่ายว่าฐานนะครับเอาออกมาชาร์จข้างนอกครับซึ่งไม่สามารถชาร์จข้างในนี้ได้นะครับไม่มีสายชาร์จไม่มีอะไรครับไม่มีสามารถเสียบอะไรได้เลยครับมีแค่ปุ่มตัวนี้ฮะเปิดปิดแค่นั้นเองครับ มีมอเตอร์อยู่แค่นี้เองครับ มีแบตเตอรี่อยู่นี่ครับก็แค่เอาขั้วบวกขั้วลบจี้กันมันก็หมุนแค่นั้นเองครับ ส่วนในเรื่องของใบตัดครับ ที่มีการรีวิวว่าตัดกิ่งไม้ตัดอะไรได้นี่ฮะมันจะตัดได้ไหมครับ ไม่ได้ครับรูปก็ไม่เหมือนครับ เห็นไหมครับรูปทรงทุกอย่างไม่เหมือนครับก็แสดงว่าคุณเอาภาพอื่นมาใช้นะครับก็ ผมขอสรุปเลยดีกว่าครับว่าสินค้าตัวนี้ครับมันเหมาะกับการที่ไปให้เด็กเล่นครับ ซึ่งไหนๆก็เสียตังค์นะครับเดี๋ยวผมจะไปให้หลานผมเล่น ซึ่งดูแล้วมันคงไม่เหมาะการใช้งานอะไรเพราะมันใช้ไม่ได้จริงๆซึ่งจะให้หลานเล่นในการที่ตัดหญ้าเล่นๆในบ้านครับสอนให้เขาเป็นในการตัดหญ้าแค่นั้นเองครับก็คืออย่างน้อยหลานผมประมาณขวบกว่า เหมาะกับการใช้เครื่องตัดหญ้าอันนี้ครับ เพราะไม่อันตรายเป็นของเด็กเล่นได้ครับ ก็ส่วนแว่นนะครับ ก็เป็นแว่นที่เอาจริงๆครับก็แว่นพลาสติกนะครับ คุณภาพก็ไม่มีอะไรครับราคาหกสิบเก้าบาท ก็เอาจริง แว่นห้าสิบบาทตามเปิดท้าย ยังดีกว่านี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าซื้อมาแล้ว เสียรู้มาแล้วยอมแกะกล่องแล้วเป็นคนทดลองให้แล้วก็เอาสินค้าสองอย่างนี้ไว้เล่นให้เด็กๆเล่นได้ครับก็คือเดี๋ยวให้หลานใส่เล่นแล้วก็เอาตัวนี้ไปทดลองตัดหญ้าเล่นครับเดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายคลิปตอนหลานทดลองครับแต่ก่อนอื่นผมจะต้องหาฐานให้ได้ครับว่ามันใช้ฐานอะไรครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอสรุปนะครับว่าสินค้าชิ้นนี้ครับผมให้ ไม่ตรงปกแถมจกตาครับ ซึ่งก็เพื่อนๆกับพิจารณาเองครับว่าควรจะสั่งซื้อกับสินค้าตัวนี้ไหมสำหรับเพื่อนครับใครที่เปิดมาดูคลิปนี้เห็นการแกะกล่องรีวิวในครั้งนี้ของผม ว่าสินค้าตัวนี้เป็นแบบนี้และถ้าเกิดของคุณมีดีกว่ายังไงลองส่งให้ผมแกะกล่องทดลองได้ครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้อันไหนดีผมก็จะบอกว่าดีอันไหนไม่ดีผมก็จะบอกไงฮะว่าไม่ดีไม่ดีก็คิดว่าของตัวเองดีกว่ายังไงส่งให้ผมทดลองได้ครับ รวมถึงครับเพื่อนๆใครที่มีต้นไม้ฮะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ราคาแพงขนาดไหนก็ตามครับ ลองส่งต้นไม้บางชนิดก็ได้ครับที่ไม่ต้องราคาแพงมาให้ผมแกะกล่องรีวิวเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูครับเพราะเนื่องว่าตอนนี้นะครับต้องพูดตรงว่าคนขายต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างไม้อะไรก็ตามครับตอนนี้มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ การฉ้อโกงกันหรือมิจฉาชีพครับในการเอารูปของคนอื่นมาโพสต์ครับเมื่อคนอื่นโอนเงินมาก่อนก็จะโดนกินเงินไปครับแล้วสำคัญว่าจะปิดหนีไปนะฮะซึ่งตอนนี้มิจฉาชีพเยอะถ้าเกิดคุณต้องการโปรไฟล์ที่ดีในการขายต้นไม้หรือเครดิตที่ดีนะครับก็สามารถส่งให้ผมแกะกล่องได้ครับแต่ย้ำนะครับว่า คุณส่งมาของคุณไม่ดี ผมก็พูดตรงๆครับ ถ้าเกิดของคุณดี ผมก็จะพูดตรงๆครับเพราะผมบอกเลยว่าผมจะเป็นสื่อกลางเป็นตัวกลางในการที่แกะกล่องแต่ละชิ้นที่ทุกคนโพสต์ลงไปในโซเชียลครับคืออย่างน้อยผมก็เป็นตัวแทนผู้บริโภคครับก็คืออย่างน้อยผมก็จะเป็นตะแกรงหนึ่งที่เป็นตะแกรงคอยล่อนเอาสิ่งดีๆเข้ามาสู่สังคมพ่อค้าคนไหนซื่อสัตย์สุจริตเราก็ยินดีที่สนับสนุนแล้วก็ในการโปรโมทเข้าไปสินค้าตัวไหนที่มันมีปัญหาจกตาหรือไม่ซื่อสัตย์ก็ต้องแบนกันไปครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้ครับยังไงอยากส่งสินค้ามาจริงก็ส่งมาที่นี่ได้ครับ เอารูปส่งมาครับพร้อมกับข้อมูลของสินค้านะครับรวมถึงเบอร์โทรติดต่อก็ได้ครับหรือเพจก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยครับหรือถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลหรือสงสัยโทรถามผมได้ที่เบอร์นี้ครับ ส่วนใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ครับและชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอในการแกะกล่องครั้งนี้ครับหรือคอนเทนต์อื่นในช่องครับก็คือสามารถติดตามได้ครับก็คืออย่างน้อยไปกดติดตามได้ที่นี่ครับ ช่องสตูดิโอพอเพียงครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งครับก็ให้ไปกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในกรณีที่ผมอัพคลิปเข้ามาครับส่วนเพื่อนๆครับที่ดูคอนเทนต์ที่ผมทำในครั้งนี้ครับอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่มีทั้งบวกทั้งลบครับก็คืออย่างน้อยถ้าเกิดคุณเป็นคนซื่อสัตย์ ก็ให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์ครับและกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ